ป้ากองเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้ากรองขอเสนอนิยายเสียงเรื่องแรกออกแนวรักโรแมนติก ของหญิงสาวสูงศักดิ์ ที่ไม่รู้ชาติกำเนิดของตน ชีวิตต้องต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนและความรักต่างชนชั้น ที่เธอคิดอยู่เสมอว่าไม่คู่ควรกับเขา มาพบกับ เธอและเขาได้ใน ปิ๊งรักยัยข้าวเหนียวหมูทอด อี พี แปด ตอนบ้านเช่า ก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ คุณจะได้รับฟังคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ ตามมาฟังกันเลยค่ะ ภูมิรพีให้เลขาคนสนิทตามดูพฤติกรรมของทานตะวัน เลขาคนสวยจอดรถไว้ห่างจากบ้านเช่าของทานตะวัน ราวสามร้อยเมตร เธอเดินเรื่อยเปื่อย ทันได้เห็นชายหนุ่มสองคน ลงมาจากรถเก๋ง สีดำติดฟิล์มกระจก ดูจากลักษณะสองคนนี้ ต้องเป็นเจ้านายกับลูกน้องแน่นอน ทั้งคู่เดินไปหยุดที่หน้าบ้านเช่า ของทานตะวัน กดกริ่งสามนาทีต่อมาทานตะวันถือถุงกระดาษใบใหญ่สองถุง ส่งให้ ชายหนุ่มคนหนึ่งยื่นมือออกมารับถุง จากมือหญิงสาว คนนี้อาจเป็นเจ้านายหรือลูกน้องก็ได้ เลขาสาวของภูมิรพีวิเคราะห์ มีคุยกันด้วย ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยอุดหนุน ดิฉันชื่อทานตะวันพิทักษ์คุณธรรม และจะเป็นเกียรติอย่างสูง หากดิฉันได้รู้จักชื่อของคุณลูกค้าทั้งสองท่าน ชายแปลกหน้ามองตากันแล้วยิ้มสดใส ผมทะเล และเขาชี้ไปที่ชายอีกคนที่ แต่งกายเหมือนกันโดยสวม สูทสีดำ สวมแว่นตาดำ ไทม์ครับ คุณมีชื่อเล่นง่ายๆไหม เรียกตะวันก็ได้ค่ะ เลขาสาวของภูมิรพี สรุปรายงานส่งเจ้านาย ทานตะวันใช้บ้านของเขาเป็นครัวหมูทอด และมีชายหนุ่มนิรนามสองคน มาเหมาหมูทอดทุกวัน แพรวาได้คลิปจากผู้หวังดี ทานตะวันอยู่บ้านของภูมิรพี ที่ให้เลขาปล่อยเช่าราคาต่ำมาก ไปให้คุณหญิงพรพรรณดู คุณหญิงกับแพรวาไปที่บ้านของภูมิรพี ดิฉันไม่ทราบจริงๆค่ะว่าบ้านนี้เป็นของลูกชายคุณหญิง ทานตะวันตกใจคาดไม่ถึงจริงๆ อย่าหาว่าฉันใจดำเลยนะเธอ ที่ต้องให้เธอย้ายออกจากบ้านนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวรรค์รำไรของทานตะวันหายวับไปกับตา คุณภูมินะ คุณภูมิ ไทม์เฝ้าดูการเคลื่อนไหว และรายงานให้ทะเลทราบ ทะเลเรียกรถมาช่วยย้ายสิ่งของของทานตะวัน ผมมีบ้านให้เช่าราคาถูกกว่านี้อีก ถ้าคุณไว้ใจผม ทะเลมองหน้าทานตะวันนิ่งๆ ดิฉันต่างหากต้องขอบคุณ คุณช่วยเหลือดิฉันทุกอย่าง ทั้งที่เราเพิ่งได้พบกัน ดิฉันก็แปลกใจตัวเองเหมือนกัน ทำไมไว้ใจคุณเอาง่ายๆ คล้ายๆกับอยู่กับพี่ชายเลยค่ะ สายเลือดไงสักวันเมื่อถึงเวลาคุณจะรู้เอง เสียงรถวิ่งผ่านกลบคำพูดของทะเลเสียสนิท ทานตะวันร้องถาม คุณพูดอะไรคะดิฉันไม่ได้ยินขออีกรอบค่ะ ทะเลยิ้มสดใส ผมก็รู้สึกเอ็นดูคุณเหมือนน้องสาวแท้ๆ เมื่อพนักงานประจำรถนำของเก็บบนรถเป็นชิ้นสุดท้าย ไทม์ขึ้นรถไปด้วยเพื่อบอกจุดหมาย เชิญครับ เราขับตามรถไป อยู่ห่างจากบ้านนี้ห้าร้อยเมตรเท่านั้น ทะเลเปิดประตูให้หญิงสาวและปิดเมื่อเธอนั่งเรียบร้อย ทะเลใช้เวลาขับรถเพียงหกสิบวิ ก็เห็นรถขนของจอดอยู่ พนักงานช่วยลำเลียงของลงจากรถ ทานตะวันรีบลงจากรถไปดูบ้านเช่าหลังใหม่ ลักษณะบ้านคล้ายกัน ต่างกันตรงมีต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบ เป็นไม้ยืนต้น พวกลีลาวดี โมกแก้วและปีบ หน้าบ้านมีแปลงดอกทานตะวันดอกใหญ่ หันหน้ามาต้อนรับเธอ ราวกับมันเป็นบ้านของเธอจริงๆ โอ้โห จัดสวนสวยจังคุณทะเล หญิงสาวยิ้มไม่ยอมหุบ เจ้าของบ้านก็ไม่แตกต่างกับเธอ ยิ้มสดใส อารมณ์ดี เดี๋ยวผมกับไทม์จะช่วยคุณจัดของให้เรียบร้อย ภายในหนึ่งชั่วโมง เขาไม่พูดเปล่า ลงมือทำเลย ชายหนุ่มถอดสูทแขวนไว้ เหลือแต่เชิ้ตตัวในสีขาว ซึ่งตอนนี้พับแขนไปถึงข้อศอก เผยให้เห็นผิวขาวอมชมพูของทะเล ทานตะวันมองเพลิน อดคิดถึงภูมิรพีไม่ได้ ครบหกสิบนาที ทะเลกับไทม์ก็จัดของเสร็จเรียบร้อย เหงื่อเต็มหน้าและแผ่นหลัง ทานตะวันเปิดตู้เย็น มีเครื่องดื่มของผู้ชาย เธอร้องถามและเสิร์ฟตามความต้องการของชายหนุ่ม ทั้งคู่ทรุดตัวนอนเอกเขนกลงบนโซฟา เสียงกดกริ่ง ไทม์เดินไปรับปิ่นโตขนาดใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง ภายในบรรจุอาหารที่สั่งจากภัตตาคารชื่อดัง คุณตะวันไปล้างหน้าก่อน เดี๋ยวผมกับทะเลจะจัดโต๊ะอาหารไว้รอ รับรองออกมาทานได้เลย ทานตะวันยิ้มขอบคุณค่ะ เธอเดินละเมอคล้ายฝันไปอย่างกับว่าเธอคือองค์หญิงที่มีแต่คนเอาใจ นึกขำตัวเองที่ฝันกลางวัน เตือนสติให้รู้อยู่กับปัจจุบัน เธอคือทานตะวันเด็กกำพร้า อาศัยอยู่กับลุงธนาและป้าดวงตา ตื่น ตื่นได้แล้ว ทานตะวันเริ่มต้นชีวิตแม่ค้าอีกครั้งหลังจากวุ่นวายเรื่องย้ายบ้าน นึกถึงเพื่อนๆ แพทย์รุ่นเดียวกัน ป่านนี้คงไปทำงานเมืองนอก หรือเปิดคลินิกส่วนตัวกัน จะมีใครรู้บ้างหนอว่าหมอกระดูกอย่างเธอ ยังไปไม่ถึงไหน ทานตะวันชอบทำอาหารเมนูอื่นๆได้ด้วย เรียกว่าเปิดร้านอาหารได้เลย ที่เปิดไม่ได้ก็เพราะไม่มีเงินทุน เธอคงจะได้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาในไม่ช้า และแล้วเสียงโทรศัพท์ลุงธนา สวัสดีค่ะลุงธนา มีธุระอะไรกับตะวันหรือเปล่าคะ หนูสะดวกคุยหรือเปล่า หนูว่างอยู่ค่ะ คุณภูมิเขาให้ลุงมาขอร้อง อ๋อ เรื่องจ้างตะวันไปดูแลคุณภูมิ ไม่ไหวหรอกค่ะลุงธนา ภูมิรพีแย่งมือถือไปฟัง คุณภูมิก็จอมวีน คุณหญิงก็โมโหร้าย วันนี้เพิ่งไล่ตะวันออกจากบ้านเช่าของคุณภูมิ ที่หลอกตะวันให้เช่าราคาถูกมาก แล้วยังคุณแพรวาคู่หมั้นที่หวงคุณภูมิอย่างกับงูจงอางหวงไข่เสียอีก มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะลุงธนา ปลายสายเปลี่ยนเสียงจากธนาเป็นภูมิรพี มันเป็นไปได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณคนเดียว คุณภูมิ ทันตะวันตกใจ มือถือแทบหล่นจากมือ อีกห้านาทีขอคำตอบ ผมอยู่หน้าบ้านเช่าหลังใหม่ของคุณ ทานตะวันวิ่งออกไปที่ประตูรั้วบ้าน ลุงธนา นั่นเขาจริงๆไม่ได้ฝัน ภูมิรพีสวมชุดลำรองเสื้อคอปาด ผ้าบางเบาแขนยาว กระดุมหน้า กางเกงขาสั้นทรงหลวม สีชมพูทั้งชุด ผมยาวรุงรังเคลียบ่า เคราเขียวครึ้ม นั่งอยู่บนวีลแชร์ราคาแพง ขาสองข้างใส่เฝือก ลุงสวัสดีค่ะ คุณภูมิดีขึ้นมากเลยค่ะ ดีกว่าที่ดิฉันไปเยี่ยมวันนั้น เชิญทุกคนเข้าบ้านเช่าหลังใหม่ของตะวันเองค่ะ เขาให้เช่าถูกกว่าคุณภูมิอีกนะคะ ภูมิรพีหน้างองำ คุณมีแขก ภูมิรพีเห็นแก้วเครื่องดื่ม เจ้าของบ้านสองคนมาช่วยยกของจัดของให้ค่ะ เขาเป็นใครกันลูกตะวัน ตะวันก็ไม่รู้ แต่เขาใจดีมากๆ ตะวันรู้สึกปลอดภัยและรู้สึกว่าที่นี่อบอุ่นคล้ายบ้านของตะวัน ทั้งธนาและภูมิรพีสำรวจรอบบ้านมีกล้องวงจรปิดในมุมอับทุกจุด ต้นไม้ปิดบังรักษาความปลอดภัยให้ตัวบ้าน กลิ่นหอมจากดอกไม้ โดยเฉพาะแปลงดอกทานตะวัน มันปลูกนานแล้ว ไม่ใช่ปลูกเพื่อเอาใจสาว คล้ายเจ้าของรู้จักและรอคอยเธอมาเป็นอย่างดี เรียกว่าเตรียมการไว้ก่อนแล้ว ธนานำร่างภูมิรพีจากวีลแชร์มานั่งบนโซฟาแทน ทานตะวันนำเครื่องดื่มผู้ชายในตู้เย็นมาเสิร์ฟผู้มาเยือน ตะวันลุงขอขึ้นไปดูข้างบน หนูคุยกับคุณภูมิเถอะ ทานตะวันนั่งใกล้ๆชายหนุ่ม คิดว่าเขาไม่น่าจะมีพิษสงอะไร แต่ผิดคาด ภูมิรพีใช้แขนแข็งแรงโอบเอวบาง ในจังหวะที่ทานตะวันจะลุกไปเตรียมของว่างให้ลุงธนากับภูมิรพี ร่างบางของหญิงสาวนอนหงายอยู่บนร่างชายหนุ่ม อุ๊ย ปล่อยค่ะคุณภูมิ ทานตะวันใช้แขนสองข้างกอดคอเขาไว้ เดี๋ยวกระเทือนขาค่ะ คุณไม่ปวดหรือ ทานตะวันกลับเป็นห่วงขาของภูมิรพี ชายหนุ่มคิดถึงเธอมาก ขาดเธอเสมือนว่าจะขาดใจ มือไวกว่าสมอง เขารั้งร่างบางขึ้นมา ใบหน้าใกล้กันจนรู้สึกถึงกลิ่นลมหายใจหอมกรุ่นของกันและกัน สุดจะห้ามใจ ภูมิรพีประทับริมฝีปากลงบนริมฝีปากสีแดง ราวกับผลสตรอเบอรี่ทั้งหอมและหวานของหญิงสาวเนิ่นนาน จนอิ่มเอมจึงถอนริมฝีปากอย่างเสียดาย ปล่อยค่ะคุณภูมิ ทานตะวันตัวสั่น เป็นลูกนก อีกแล้วหรือที่ภูมิรพีร่วงเกินเธอ ด้วยจูบที่ทำให้หญิงสาวไร้เดียงสาอย่างเธอแทบหลอมละลาย เป็นขี้ผึ้งรนไฟ แต่เอ๊ะ ทำไมเธอรู้สึกมีความสุขอย่างประหลาด ไม่โกรธ หรือว่าอารมณ์มันพาไป พอตื่นได้แล้วทานตะวัน ใบหน้าของชายหนุ่มเป็นสีชมพูอ่อน แววตาเป็นประกายสดใส ต่างจากตอนออกจากรพีพัฒน์ ธนาสังเกตเห็น ส่วนทานตะวันก็แก้มแดงจัด คุณภูมิครับ กลับเถอะ ผมมีนัดกับคุณแม่คุณ ต้องไปร้านเสริมสวย นี่ก็ใกล้เวลานัด ตะวันลุงไปก่อนนะลูก ดูแลตัวเองดีๆ ไม่ต้องออกไปส่งลุงหรอก ธนาบังเอิญมาทันเห็น จุมพิตพญามาร เขาต้องปกป้องทานตะวัน ผมรอคำตอบอยู่นะตะวัน ภูมิรพีถือวิสาสะเรียกเธอว่าตะวัน พรุ่งนี้ตะวันจะให้คำตอบค่ะ เธอก็เปลี่ยนสรรพนามจากดิฉันเป็นตะวัน เธอยิ้มให้ ทานตะวันหาลูกจ้างประจำที่มีฝีมือเรื่องอาหารมาทำหมูทอด สูตรลับของเธอ มีมาสมัครคนเดียวอายุราวสี่สิบห้าปี เธออนุญาตให้พักอาศัยได้ด้วย ไม่คิดค่าเช่าให้ค่าจ้างขั้นต่ำ เธอฝึกงานอยู่ราวสามชั่วโมง ผลงานออกมาราวกับก๊อปปี้กันมาเลย ตะวันขอบคุณป้าดามากค่ะ ป้าดาก็ต้องขอบคุณหนูที่ให้โอกาสอดีตนักโทษอย่างป้า ได้มีที่ยืนในสังคม เมื่อจัดการเรื่องร้านหมูทอดเรียบร้อยแล้ว วันรุ่งขึ้นราวเก้าโมงเช้า เสียงกริ่งประตูบ้านรพีพัฒน์ ทานตะวันสวมเดรสสีหวานที่ภูมิรพีซื้อให้ สวมรองเท้าส้นเตี้ย สีเดียวกับกระเป๋าสะพายราคาถูก รวมๆแล้วดูดีมีชาติตระกูล รวบผมทำมวยต่ำๆไว้บริเวณท้ายทอย ตะวันมาสมัครเป็นพยาบาลพิเศษ ดูแลคุณภูมิรพีค่ะ ลูกจ้างเก่าแก่ของคุณหญิงพรพรรณมองหญิงสาวตะลึง วันนี้มาสวยอย่างกับนางฟ้า อ๋อ เออ เชิญทางนี้ค่ะ ทันตะวันสูดลมหายใจเข้าปอด พลางให้กำลังใจตนเอง สู้ๆนะ ตะวัน ลูกจ้างคนดังกล่าวพาตะวันไปยังห้องรับแขกของบ้าน ทานตะวันรออย่างสงบ หญิงสาวนำเอกสารสำคัญมาแสดง วุฒิของเธอสูงกว่าพยาบาล ทานตะวันจบหมอกระดูกและข้อ ความรู้ตรงกับอาการของภูมิรพีเป๊ะเลย แต่ไม่ง่ายนัก คุณหญิงพรพรรณตรงมาที่ห้องรับแขกที่ทานตะวันรออยู่ หญิงสาวทักทาย สวัสดีค่ะ คุณหญิง มาเหยียบบ้านฉันให้เป็นเสนียดทำไม ทำลูกชายฉันพิการจนต้องนั่งรถเข็น คุณหญิงไม่มีตาหลัง ภูมิรพีสะอึกกับคำพูดของแม่ที่อ้างตัวเป็นผู้ดีแปดสาแหรก แต่วาจาราวกับแม่ค้าปากตลาด ลูกชายคุณหญิงพูดโพล่งออกมาว่า ก็เพราะผมต้องนั่งรถเข็นไงครับ แล้วผมก็ไม่อยากเป็นคนพิการ ผมจึงอยากให้ตะวันมาดูแลผม ถ้าคุณแม่รักผมและต้องการเห็นลูกชายคนนี้เดินได้ กรุณาอย่าขัดใจผม ลูกต้องการเธอ เสียงชายหนุ่มสั่นเครือ สะเทือนใจคนฟังยิ่งนัก ตะภูมิแม่ขอโทษ แม่ตามใจลูกเรื่องนี้แล้วกัน แม่ขอตัว คุณหญิงน้ำตาคลอเบ้า คุณภูมิ สวัสดีค่ะ ตะวันตกลง สัญญาหกเดือน รับรองคุณเดินได้พอดี เธอพูดให้กำลังใจคนป่วย ส่งยิ้มหวานมาให้เต็มพิกัด ภูมิรพียิ้มอย่างมีความหวัง โลกกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง ธนาและดวงตาดีใจมาก จัดงานเลี้ยงเล็กๆที่เรือนไม้เก่าๆหลังเดิม เป็นการต้อนรับทานตะวันและฉลองงานใหม่ โดยมีภูมิรพีเป็นเจ้าภาพ นั่งยิ้มอยู่บนวีลแชร์ นี่แค่เริ่มต้นของการพิสูจน์ความรัก ที่ต้องพบกับอุปสรรคอีกมากมาย อี พี แปด ตอนบ้านเช่า ได้จบลง ไว้ต่อ อี พี เก้า ตอนพยาบาลพิเศษ นิยายจบตอน คอนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วคุณผู้ฟังจะไม่พลาดฟังคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ